เพิ่งจะออกเพิ่งจะมาจากฮ่องกงเหรอ
วันนี้ตะเกียบ หาบมาคนแรกเลย
อ้าวเพิ่งมีขึ้นมีอ่ะ
ธรรมดาแล้วหมดแล้ว
ธรรมดาเนี่ยก็มา
ธรรมดาตะเกียบต้องกักไว้ก่อน
ฉันก็มาแทบคนแรกทุกทีเลย
ไม่จริง
ไม่จริงได้ไงวันนั้นก็มาเที่ยวซ่องมาก็จะเด็ดด้วยมาพอที่นั่งเด็ดน้อยนึงอ่ะ
ไอเบนนะมาก่อน
เออ มาก้อนสองคนมันก็แปลกแล้วเจ๊
26
มาให้กักกักตรงนี้ไม่รู้ไม่ได้กักมานมนานนะเจ๊ให้กักก่อนไม่กักเราโตเลยท่านนะ เอาแค่สี่ตันใครกล้ากักไม่รู้
32
ให้หมดดง หมดดงเออไม่ว่ากัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่ทุ่งทองนะคะ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราขุด2 ไร่นะคะ
ว่านด้วย
ไง
วันนี้เจ้าของไร่เลี้ยงอะไรมั่งบอย
หมดแล้ว นี่
โชว์สิ
โอเลี้ยง
โคก โอเลี้ยงเอาโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงกาแฟน้ำสับปะรด
สับปะรด
สับปะรด
กาแฟ
กาแฟแล้วมีชาเขียวด้วยนี่
ชาเขียวหมดแล้ว
เหรอ เอามากินเลยวันนี้เจ้าของไร่เลี้ยงขอให้เฮงๆรวยๆ
ได้น้ำท่อม
นี่ไง
อันนี้น้ำอย่างบ่อย มีกาแฟด้วยเหรอ
สับปะรด
ชาเขียวหมดแล้วอะไรวะ
เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ
เลี้ยงของหวานด้วย
เอาแวกท้องตรงนั้นหน่อยได้ไหม
อะไรคือของหวาน แบกช่องให้เขาหน่อย
เอาแหวกช่องให้เขาหน่อยแล้วเขาเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวมา
มีโต๊ะมีนะโต๊ะมีนะ
ไม่นั้นต้องเอาถังน้ำลง ไอ
เอามาเอาตัววางนี่ก่อน
เขาจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ว่าจะเขาคือกับข้าว
ของหวาน
เสียดายมันหนาใจโคก
น้ำจะเริ่มใส่ตรงดูเว้ย
ต้องกินกาแฟ
ไม่มีมือถือเองเลยนี่
ไอ้น้ำสับปะรดก็อร่อยนะ
ผมทำค่ายอยู่แถวบ้านเนี่ย
อืม
ผมทำไหม
ตะเกียบกินน้ำอะไร
ฮะกลางท้ายรถเขานี่ไงผูกติดกับท้ายรถเขาเลย
ทำอะไรครับนี่
เอาแล้วมันไม่ยกน้ำมา
ก๋วยเตี๋ยวเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
นี่มะพร้าวเนี่ย
กำลังกินน้ำกัน
ทุก
ฟังดีดีนะเว้ย มันบอกว่าวันนั้นมันไปบ้านในพัน แล้วทีนี้มันบอกว่าเหมือนเมียเขาจะมีผัวใหม่ด้วยนี่แหละ มันเป็นนั่งอยู่มันบอกว่าไปถึงผัวตบเลยอะน้ำฝน ตบอีเมียนั่นแหละแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ทิ้งหลังบ้านพระเลยอะไอ้บิวอะโคตรได้ใจแม่เลยอะ มันชอบเอาเรื่องของชาวบ้านมาเล่าให้แม่ฟังโคตรดีเลย
ลูกแม่เลยนะ
ลูกแม่เลยบิวนี่มันลูกแม่จริงๆนะ
ไอเลียมันแสบตั้งแต่เล็กๆแล้ว
เพราะว่าไปไหนกันพี่ดี
คือว่าภาพบิวไปซื้อครีม เบิร์ดเรื่องเดี๋ยวนี้บ้าน ครีมเบิร์ด ซื้อครีมยังดู200กว่าบาท290คอลลาเจน100กว่าบาท
ดีอยู่แล้วใกล้แล้วค่ะจะดูเข้าไป
ไปก่อนเลยเว้ยดูตก อย่างไม่พอนะครับเก็บทุกอย่างก่อน
แล้วก็ไอก็
อ้าวเอาไอ้นี่มึงรีบไง อ้าวผมบอกว่ามึงรีบ
นี่คนเป็นที่ไอกลางคืนวะกลางวันไม่ไอนะเว้ยถ้าไอกลางคืน หนาวเนาะ
เย็นนี่เลย ไม่รู้เอง
ใส่ไปใส่มางงเลยพี่
เออ ตังไว้
แล้วไข่นรกในไร่เล่นปลูกอะไรบ้าง
ถั่ว
เก็บยังเก็บยัง
ได้แล้ว
ไอดีถุงเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย
ปูพร้อมกัน
เขาแกะจด
ตรงนู้นนะตากแดดนะไม่ได้เอาผ้าใบปิดนะ
ว่าถุงนึงอะจดได้ไหม
เอาผ้าใบบนรถนะปิดไอ้เกม
ใช่หนูยังผิดเลย หนูไปดูคนเดียว
เอาผ้าใบบนรถนะปิดเผือก
อะไรก็หนูอยู่คนเดียวอะ
เป็นนาที60พอดีนะพี่ เรียกโยเยอะนะ
นั่น ตุ้มลูกเพือก ไม่รู้ทำไม เออว่าจะขุดไปติดหัวเหมือนกันนะฮะ ไม่เอาละ เครียด
จกเลยเพื่อน คิดฉีก